หนังสือเพลงหน้า34 34ด้วยดวงใจ ยินดีขอเชิญร่วมอัญชุลี ชนทั่วแดนแผ่นดินถวายพรแด่พระองค์ เชิญถวายพระพร ยกยกรวันทา อยู่เบื้องหน้าพระองค์ ด้วยดวงใจ ยินดีขอเชิญร่วมอัญชุลี ชนทั่วแดนแผ่นดิน
ถวายพรแด่พระองค์ เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
ขอพระสถานของพระเยซูคริสต์เจ้าความรักของพระบิดา และความสนิทสัมพันธ์ของพระจิตสถิตกับท่านทั้งหลาย
และสถิตกับท่านด้วย
วันนี้เป็นวันระลึกถึงนักบุญยุสตินมรณสักขี พี่น้องให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปเพื่อจะได้ร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพและต่อพี่น้องด้วย ว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมาย ด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลย ข้าพเจ้าเป็นคนบาปข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาป ดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอ ขอทูตสวรรค์นักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วย ช่วยวิงวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ ทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงใช้ไม้กางเขนซึ่งคนทั่วไปถือว่าเป็นเรื่องโง่เขลา สั่งสอนนบุญยุสตินให้มีความรู้ยอดเยี่ยม ถึงพระเยซูคริสต์เจ้าอย่างน่าพิศวง ขอท่านช่วยวอนขอพระองค์แทนข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้พ้นจากความหลงผิดที่หลอกลวง จะได้ตั้งมั่นอยู่ในความเชื่อตลอดไปด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้า พระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากหนังสือโทบิต ในคืนเดียวกันนั้น เมื่อโทบิตกลับมาจากการฝังศพ เขาก็อาบน้ำและออกไปที่ลานบ้าน นอนที่กำแพงลานไม่ได้คลุมหน้า เพราะอากาศร้อน โทบิตไม่รู้ว่ามีนกกระจอกอยู่บนกำแพงเหนือศีรษะเขา มูลร้อนของนกตกลงเข้าตาเขาทำให้เป็นฝ้าขาว โทบิตไปพบแพทย์ แต่แพทย์ก็รักษาเขาไม่ได้ ยิ่งใส่ยาตาของเขาก็ยิ่งมีฝ้าขาวมากขึ้น จนบอดสนิท โทบิตตาบอดเป็นเวลา4 ปี พี่น้องทุกคนของเขาเสียใจมาก อาฮิดารับภาระเลี้ยงดูเขาเป็นเวลา2 ปี ก่อนที่เขาจะเดินทางไปยังแคว้นเอลีมาอิล เวลานั้นอันนาภรรยาของโทบิตทำงานที่บ้านเพื่อหารายได้ นางปั่นขนแกะและทอผ้า ทำงานที่ทำไปส่งให้นายจ้าง และรับเงินเป็นค่าตอบแทน วันหนึ่งตรงกับวันที่ 7 เดือนดิสตอส นางทอผ้าผืนหนึ่งเสร็จและนำไปส่งให้นายจ้าง เขาจ่ายเงินค่าจ้างทั้งหมด และยังแถมลูกแพะอีก1 ตัว มาให้เป็นอาหาร เมื่อลูกแพะเข้ามาในบ้านของโทบิตก็เริ่มร้อง เขาจึงเรียกภรรยามาถามว่า ลูกแพะตัวนี้มาจากไหน เธอไปขโมยมาหรือ จงเอาไปคืนเจ้าของเสีย เราไม่มีสิทธิ์กินของขโมยเลย นางตอบว่า เขาให้ฉันมาเป็นรางวัลนอกเหนือจากค่าจ้าง แต่โทบิตไม่เชื่อนาง บอกซ้ำให้นางนำลูกแพะไปคืนเจ้าของ เขารู้สึกอายแทนนางเพราะเรื่องนี้ นางพูดกับเขาว่าการทำงานของท่านไปไหนหมด กิจการดีของท่านหายไปไหน ใครๆก็รู้ว่าท่านเป็นอย่างไร พระวาจาของพระเจ้า
พระคุณพระเจ้า ทุกคนที่เกรงกลัวองค์พระเจ้าย่อมเป็นผู้มีความสุข
ผู้ที่ยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้าย่อมเป็นสุข เขาชื่นชอบในบทบัญญัติของพระองค์อย่างยิ่ง เชื้อสายของเขาจะมีอำนาจบนแผ่นดิน ลูกหลานของผู้ชอบธรรมจะได้รับพระพร ความมั่งคั่งและร่ำรวยจะอยู่ในของเขา ความชอบธรรมของเขาจะคงอยู่ตลอดไป เชิญรับ
ทุกคนที่เกรงกลัวองค์พระเจ้า ย่อมเป็นผู้มีความสุข
เขาจะไม่หวาดหวั่นต่อข่าวร้าย จิตใจของเขามั่นคง เขาวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า ใจของเขาหนักแน่นไม่มีความกลัวใดๆ จนกว่าจะได้มองศัตรูอย่างสาแก่ใจ เชิญรับ
ทุกคนที่เกรงกลัวองค์พระเจ้า ย่อมเป็นผู้มีความสุข
เขาให้แก่คนยากจนอย่างใจกว้าง ความชอบธรรมของเขาจะดำรงอยู่เป็นนิจ เขาจะมีอำนาจและมีเกียรติยศ เชิญรับ
ทุกคนที่เกรงกลัวองค์พระเจ้า ย่อมเป็นผู้มีความสุข
เชิญยืน
อัลเลลูยา อัลเลลูยา อัลเลลูยา
ขอให้พระบิดาของพระเยซูคริสต์เจ้าประทานให้ตาแห่งใจของเราสว่างขึ้น เพื่อจะได้ทราบว่าพระองค์ทรงเรียกเรามาให้มีความหวังประการใดบ้าง
อัลเลลูยา อัลเลลูยา อัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารโดยนักบุญมาระโก
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
ในครั้งนั้นเขาได้ส่งชาวฟาริสีและคนบางคน ที่เป็นฝ่ายของกษัตริย์เฮโรดมาพบพระเยซูเจ้า หมายจะจับผิดพระวาจาของพระองค์ คนเหล่านั้นพูดทูลว่าพระอาจารย์พวกเรารู้ว่าท่านเป็นคนเที่ยงตรง ไม่ลำเอียง ท่านไม่เห็นแก่หน้าใครแต่สั่งสอนวิธีทางของพระเจ้าตามความจริง เป็นการถูกต้องหรือไม่ที่จะเสียภาษีแก่ซีซาร์ เราต้องเสียภาษีหรือไม่ต้องเสียภาษี พระองค์ทรงทราบความเจ้าเล่ห์ของเขาจึงตรัสว่า มาทดสอบเราทำไม เอาเงินเหรียญมาให้เราดูสักเหรียญหนึ่งสิ เขาก็นำเหรียญเงินหนึ่งมาถวาย พระองค์จึงตรัสถามว่า รูปและคำจารึกนี้เป็นของใคร เขาก็ตอบว่าเป็นของซีซาร์ พระองค์จึงตรัสว่าของของซีซาร์จงคืนให้ซีซาร์ และของของพระเจ้าก็จงคืนให้พระเจ้าเถิด คนเหล่านั้นต่างประหลาดใจในพระองค์ พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด
บทอ่านบทแรกวันนี้เราได้ฟังเรื่องราวของโทบิต โทบิตเป็นคนดีเราได้เห็นพฤติกรรมเห็นการกระทำของเขา ที่เป็นคนดีก็เพราะว่าในเวลาที่ คนอื่นเดือดร้อน เวลาที่ สิ่งที่เกิดขึ้นกับโทบิตวันนี้ก็คือว่าท่านไป ช่วย เก็บศพของเพื่อนบ้านที่ตาย แล้วเอาไปฝัง จริงๆแล้วนี่เป็นกิจการแห่ง ความเมตตาความดีที่ มีอยู่ในจิตใจของโทบิตเป็นพื้นฐาน หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยจากการฝังศพก็มานอนพัก และเผอิญนกก็มาถ่ายลงที่ดวงตาของท่าน ทำให้ท่าน ตาบอดมองไม่เห็น นี่เป็นความยากลำบากเป็นความทุกข์ที่เกิดขึ้น แต่โทบิตยังคง มีความไว้วางใจและก็มีความเชื่อและยังคงยึดมั่นอยู่ในความดี ภรรยาของโทบิตก็ทำงานบ้านแล้วก็ช่วยดูแลแทน จิตใจแห่งความดีงามของโทบิตก็ยังคงมีอยู่ เวลาที่ภรรยาเอาของ ที่เกิดขึ้นจาก แรงงานของนางเองการทอผ้า และเอาผ้าไปขาย นายจ้างก็นอกจากจะให้ค่าแรงแล้วยังให้แพะมาตัวหนึ่ง เพื่ออย่างน้อยช่วยเป็น ให้นมแล้วก็ช่วยครอบครัวของโทบิต ซึ่งโทบิตเองก็ บอกกับภรรยาว่าขโมยมาหรือเปล่า อยากให้เอาแพะตัวนั้นไปคืนแม้ชีวิตจะมีความยากลำบากแต่ก็ มีความดีแล้วก็คิดว่า ไม่ให้ความคิดอะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นในขณะที่ชีวิตยังมีความทุกข์ยากลำบากนั้น นี่เป็นเรื่องราวที่เราได้ฟัง อยากให้เราได้มองเห็นลึกเข้าไปในจิตใจของโทบิตซึ่งเป็นคนดี ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นชีวิตจะพบกับอุปสรรคและความยากลำบากใดๆก็ยังคงยึดมั่นอยู่ในความดี ความดีแบบนี้เกิดขึ้นก็เป็นเพราะว่าพระเป็นเจ้าทรงอยู่ในชีวิตเป็นพื้นฐาน และอยากให้ แบบอย่างของโทบิตนั้นได้เป็น แบบอย่างความคิดในชีวิตของเรา ขอเราได้มีพระเป็นเจ้าเป็นพื้นฐานของความคิด เพื่อเราจะได้สามารถที่จะทำกิจการที่ดีงามในชีวิตของเรา ทั้งในความคิดและการกระทำเสมอ เราจะรู้ว่าเรื่องราวต่างๆค่อยๆคลี่คลายขึ้นเพราะพระเป็นเจ้าจะทรงช่วยเหลือ ก็จะเป็นเรื่องเดียวกันที่พระเจ้าจะกระทำในชีวิตของพวกเรา หากเรามีความยากลำบากมีอุปสรรคต่างๆในชีวิต พระเจ้าจะเข้ามาช่วยคลี่คลายเรื่องราวต่างๆขอแบบอย่างของโทบิตได้เป็นแนวคิดสำหรับเราและขอเรายึดมั่นอยู่ในหนทางแห่งความดีงามในชีวิตเสมอ ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานปังซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้ อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทอญ
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเหมาะสมที่จะร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้ ซึ่งนักบุญยุสตินได้ป้องกันไว้อย่างมั่นคงเข้มแข็ง ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ เป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริง และเป็นมิ่งมงคลที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาลทุกสถานแห่งหน เพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้น นักบุญยุสตินมรณสักขีได้ถวายเกียรติแด่พระนามของพระองค์ตามแบบอย่างพระคริสตเจ้า การหลั่งโลหิตของบรรดามรณสักขี แสดงให้เห็นพระมหิทธานุภาพ ซึ่งบันดาลให้ผู้อ่อนแอมีกำลังเข้มแข็ง สามารถเป็นพยานยืนยันถึงพระองค์เดชะพระบารมีพระคริสตเจ้า ดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้าสาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อกเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ โปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์ เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัย พระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบีออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกัน นี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่น ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกัน นี่เป็นถ้วยโลหิตของเราโลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยง โลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลาย จงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าได้ทรงกลับคืนพระชนมชีพพระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์ และการกลับคืนพระชนมาชีพของพระคริสตเจ้า ขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสตเจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์ เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส พระสังฆราชฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคน โปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย สมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดร กับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้า นักบุญโยเซฟพระสดาของพระนาง บรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่าน บุญยราศีนิโคลัส และบุญยราศีชาวไทยทุกองค์ ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมา โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์ โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ อาศัยพระคริสตเจ้าพร้อมกับพระคริสตเจ้าและในพระคริสตเจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพ พระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
ให้เราภาวนาตามที่พระคริสตเจ้าทรงสอน ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระองค์สถิตในสวรรค์ พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึง พระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า เหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น
โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญ
แต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นพยันตรายทั้งสิ้น โปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาป และปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไป ขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้า พระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่า เรามอบสันติสุขให้ท่าน เราให้สันติสุขของเราแก่ท่าน โปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนจักรของพระองค์ และโปรดให้พระศาสนจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรม ตามพระประสงค์ของพระองค์ ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสตเจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสตเจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิด ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิด ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้า นี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลก ผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้า โปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวและจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
พระกายพระคริสตเจ้า
อาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายได้รับอาหารจากสวรรค์ชุบชูกำลังแล้ว ขอกราบวอนพระองค์โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ปฏิบัติตามคำเตือนของนักบุญยุสตินมรณสักขี ขอพระคุณพระองค์เพราะพระพรที่ได้รับนี้เสมอไปด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ พระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า
พิธีกรรมจบลงครั้งนี้ ลูกยินดีทำตามเรื่องวาจา ชีวิตฉันแสนมีค่า เมื่อร่วมบูชา มิสาแห่งใจ เรียนรู้เพื่อช่วยผู้อื่น ทำให้สดชื่นรื่นรมสมฤทัย ชีวิตลำบากเพียงใด ไม่เป็นไร สุขใจในพระวาจา